สวัสดีสมาชิกทุกท่านและก็กัลยาณมิตรทุกคนนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมได้นำเอาพระร่วงสนิมแดงนะครับมาให้ได้ชมกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นพระที่เก่าแก่อีกชุดหนึ่ง เป็นพระที่มีอายุ ยาวนานนะครับ เกือบเกือบพันปีมาให้ได้ชมกัน องค์ที่ผมถืออยู่นี้เป็นองค์ที่ผมใส่ในตลับเอาไว้นะครับเป็นองค์ที่ผม นิมนต์ขึ้นคอนะครับเวลาไปไหนมาไหนถือได้ว่าเป็นองค์ประจำกายก็ว่าได้อีกองค์หนึ่งนะครับ ด้านหลังขององค์พระองค์นี้นะครับด้านหลังก็จะไม่เป็นรางนะครับจะไม่มีร่อง บางท่านก็จะบอกว่า เป็นหลังลายผ้านะครับ สามองค์นี้ก็จะแตกต่างกันนะครับแตกต่างที่พิมพ์แล้วก็ด้านหลังก็จะมีความแตกต่างเช่นเดียวกันนะครับ มาดูที่กายภาพขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับที่พื้นผิวขององค์พระก็จะมีความเก่านะครับ มีการเกิดทับซ้อนกันนะครับเป็นการเกิดที่ไม่เท่ากัน นี่คือธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ เฉกสีขององค์พระก็จะแตกต่างกันกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีขาวสีเหลืองสีแดงสีดำนะครับ นี่คือสนิมที่เกิดจากกาลเวลานะครับเป็นการเกิดที่ ไม่เท่ากันเหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับ นี่คือธรรมชาติ สนิมที่เกิดนะครับเห็นไหมครับมีการเกิดทับซ้อนกันนะครับ ต้องใช้กาลเวลานะครับไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีนะครับ หรือไม่ก็มากกว่านั้นนะครับถึงจะเกิดได้ขนาดนี้ เป็นพระที่มีการบรรจุกรุนะครับเห็นไหมครับจะมีความเก่าจะมีคราบกรุ คราบไขแล้วก็สนิมนะครับที่เกิดจากเนื้อพระ ที่ผ่านกาลเวลานะครับ พระที่มีอายุ ยาวนานนะครับ ก็จะเกิดการ เปลี่ยนแปลงนะครับ ของพื้นผิว เดี๋ยวมาชมองค์ ที่สองนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งก็จะมีความสวยงามอ่อนช้อยเช่นเดียวกันนะครับ ที่ขอบ ด้านนอกเส้นสุมนะครับก็จะมีลวดลายนะครับ เป็นขีดๆคล้ายๆกับลาย กระหนกนะครับสวยงามเลยทีเดียว เนื้อพระก็จะมีความเก่านะครับ จะมีการเกิด ทับซ้อนกันนะครับ ดูคล้ายๆกับว่าเนื้อพระจะแห้งนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ แห้งแต่ว่า มองด้วยตาเปล่านะครับ มองเผินๆจะเหมือนว่าเนื้อพระจะแห้งนะครับ แต่ว่าแฝงด้วยความฉ่ำนะครับ เห็นไหมครับ จะมีความฉ่ำให้เห็น นี่คือธรรมชาตินะครับ ผมเคยมีพระที่ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นพระร่วงที่ ทำเลียนแบบขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ผมหาไม่เจอวันนี้นะครับ ผมเคย ไปเดินแถวตลาดนะครับ ตลาดพระผมก็จะไปเจอนะครับ เป็นพระร่วงที่มีการทำเลียนแบบนะครับ ผมก็ได้เช่าหามาไว้นะครับ เพื่อจะเอามา เปรียบเทียบกับองค์ที่ผมมีอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะต่างกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหาเจอนะครับ ผมว่าจะเอามาให้ดูนะครับ มาเปรียบ ให้ดูแต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับ ไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหนนะครับ องค์ที่ผมว่านะครับ องค์ที่ทำเลียนแบบนะครับ พื้นผิวก็จะบางนะครับ พื้นผิวก็จะมีการคล้ายๆกับว่า เอาสีมาทาหรือว่าเอามาอบนะครับ สนิมที่ว่าเป็นสีแดงจะไม่เหมือนที่องค์ที่ท่านเห็นนะครับ สนิมที่เขาทำเลียนแบบนะครับ ก็จะคล้ายๆกับสีนะครับ ที่ทาเอาไว้ที่ ด้านนอกพื้นผิวขององค์พระนะครับ จะไม่มีการเกิดไม่มีการทับซ้อนเหมือนที่ท่านเห็นนะครับ ท่านพอจะนึกออกนะครับที่ผม พูดมา เนื้อพระก็จะเรียบตึงนะครับสำหรับของที่ทำเลียนแบบนะครับ ด้านนอกก็จะมีสีมาทาเอาไว้นะครับ แล้วก็นำไปอบ ก็จะเป็นขุยๆขึ้นมานะครับ ดูยังไงก็ไม่แท้นะครับ ดูยังไงก็ไม่เก่า แต่ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เห็นไหมครับ มีการเกิดทับซ้อนนะครับ เกิดขึ้นมาจาก เนื้อพื้นผิวขององค์พระจริงๆนะครับ นี่คือธรรมชาติแล้วก็กาลเวลานะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะ ล่องก็จะ เป็นล่องทั้งองค์นะครับ คล้ายๆกับรางน้ำนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับดูการทับซ้อนดูการเกิด ของ สนิมนะครับและก็ไข่นะครับ จะมีคราบไข่และก็สนิมเกิดขึ้นมา เห็นไหมครับ เฉกสีจะต่างกันเหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับ จะมีทั้งสีขาว สีเหลืองสีส้ม สีแดงนะครับ ถ้าขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับเดี๋ยวผมจะนำขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมกันนะครับ มาชมองค์ที่สามก่อนนะครับก่อนที่จะเอาขึ้นกล้องขยายสูง เห็นไหมครับ เนื้อพระจะฉ่ำนะครับสนิมที่มีการเกิดนะครับด้วยกาลเวลา สนิมที่มีการเกิดก็จะมีความฉ่ำนะครับ จะมีร่องรอยของความเก่านะครับจะมีหลุมมีบ่อมีความเหี่ยว มีร่องรอยของการ ยุบย่นนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ เห็นด้านข้างไหมครับ ด้านข้างก็จะมีการเบียดการเกิดของสนิมนะครับ มีการเกิดเบียดกันขึ้นแล้วก็มีการกระเทาะออกนี่คือกาลเวลาและก็ธรรมชาตินะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับพระชุดนี้ เห็นไหมครับ จะมีความฉ่ำที่เหนือนะครับ ถ้าของที่ทำเลียนแบบนะครับก็เหมือนที่ผมกล่าวออกมานะครับ จะด้านนะครับจะไม่มีความฉ่ำเหมือนที่เห็นนะครับ เนื้อจะแห้งและก็ จะไม่ฉ่ำนวลนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ เกิดจากธรรมชาติ ฝีมือคนไม่สามารถจะทำได้ขนาดนี้นะครับความเก่า ต้องเกิดจากกาลเวลาและก็ธรรมชาติเท่านั้นเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ ที่ด้านล่างขององค์พระยิ่งสวยและก็ดูเป็นธรรมชาติเลยทีเดียว ดูร่องรอยของการแตกปลีนะครับเป็นการแตกของสนิมที่มีการเบียดกันนะครับ ระหว่างการ ตะเข็บที่มีการเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อของ เหลี่ยมที่องค์พระที่มีการหลบมุมนะครับ สนิมก็จะมีการเกิดขึ้นมานะครับเมื่อเกิดขึ้นมาก็จะ มาบรรจบกันนะครับและก็จะเกิดการกระเทาะแตกปรินะครับนี่ผมวิเคราะห์แบบ ผมจะวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ ผมจะมองและก็วิเคราะห์ถึงหลักความเป็นจริงนะครับ ถ้าหากว่าหลายๆท่านจะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ละท่านนะครับ ผมไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะเชื่อหรือวิเคราะห์นะครับ ต่างคนก็ต่างมีความคิดที่แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นการเกิดการงอกของสนิมนะครับ ที่เป็นการเกิดการงอก ใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบเกิดเก่านะครับ เป็นการเกิดขึ้นมา ต้องใช้กาลเวลานะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องผ่านกาลเวลามาไม่รู้ กี่ร้อยปีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ มาชมที่องค์แรกก่อนนะครับ นี่ครับเมื่อขึ้นกล้องขยายสูงจะเห็นถึงความเป็นธรรมชาตินะครับมีการเกิด ทับซ้อนกันนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ดูยังไงก็เป็นธรรมชาตินะครับ ร่องที่มีการแตกมีการ แตกมีการกระเทาะนะครับก็จะมีการงอกเกิดขึ้นมานะครับ เฉกสีนะครับ ต้องใช้กาลเวลาเท่านั้นนะครับ ดูสีนะครับที่เกิดจากธรรมชาติ หลายๆท่านก็จะบอกว่าสนิมน้ำว่า สนิมลูกว่า คล้ายๆกับเปลือกมังคุดนะครับ นี่คือธรรมชาติที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ จะมีลายเฉกสีเหมือนที่ผมบอกมีทั้งสีแดงสีส้ม สีเลือดนก สีขาว มีทุกสีนะครับที่เกิดจากธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับจะมีความวาวนะครับ พื้นผิวจะวาวแล้วก็ มีความฉ่ำนะครับ มีการตกผลึก เห็นไหมครับ ที่ขอบขององค์พระจะมีร่องรอยของการแตกปรินะครับ ที่มีการเกิดการงอกเหมือนที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับดูเป็นธรรมชาติเลยทีเดียว นี่ครับ นี่เกิดจากธรรมชาติไม่ใช่เกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับ เป็นพระที่ บรรจุไว้ในกรุนะครับ จะมีความเก่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงของ สนิมและก็ ไข่นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ามีสนิมไข่นะครับ เกิดขึ้นมา แทรกขึ้นมาตามพื้นผิวต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาชมองค์ต่อไปนะครับ มาชมองค์ที่ผม นิมนต์ขึ้นคอประจำกายนะครับ เห็นไหมครับดูความเป็นธรรมชาติ นี่ครับ ดูยังไงก็ไม่เหมือนของที่ทำเลียนแบบนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับของที่ทำเลียนแบบก็จะ เมื่อขึ้นกล้องนะครับ ยิ่งเห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับของที่เลียนแบบนะครับจะเป็นการทาสีบางๆนะครับแล้วก็จะเกิดเป็นขุย ท่านพอจะนึกภาพออกนะครับ แต่องค์ แต่ชุดที่ผมเอาขึ้นกล้องนี้นะครับสามองค์จะไม่เหมือนที่ว่านะครับ นี่คือกาลเวลาและก็ ธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับจะมีการเกิดการงอก ที่ไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับมีการ เบียดกันขึ้นมานะครับ ทับซ้อนกัน นี่คือกาลเวลานี่คือธรรมชาติจริงๆนะครับ น้ำมือมนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะครับ อือหือเห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูการเกิด ดูความเหี่ยวยุบย่นนะครับการเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อ การงอกของแต่ละครั้งนะครับ เป็นการเกิดที่ไม่เท่ากัน แต่ละครั้งแต่ละวาระนะครับในการเกิดของสนิม เป็นการเกิดของไข่นะครับ ที่เกิด ขึ้นจากเนื้อตะกั่วนะครับ ที่เกิดขึ้นมาจากพื้นผิวขององค์พระ นี่ครับ ในการเกิดของสนิมนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ต้องใช้อายุนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ปีนะครับ ถึงจะได้ขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า ยี่สิบสามสิบ ปีจะได้ขนาดนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมาชมองค์สุดท้ายองค์ที่สามนะครับ อือหือองค์นี้เป็นไงครับ องค์นี้ยิ่งสวยจับจิตจับใจนะครับ ดูการเกิดนะครับดูการเกิดการงอกของ สนิมนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนนะครับที่ เล่นพระนะครับ เนื้อ สนิมแดงนะครับหลายๆท่าน รุ่นพ่อรุ่นปู่นะครับ จะเรียกลายที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นลายตามมุ้งนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลายตามมุ้งที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ น้ำมือของมนุษย์นะครับ สวยมากๆนะครับสำหรับองค์นี้ ยิ่งดูยิ่งเพลินนะครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับ สำหรับพระที่ มีความเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะ พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับมาชมที่ด้านหลังนะครับ ยิ่งสวยไปใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติจริงๆนะครับ ท่านเห็นอย่างนี้แล้วท่านคิดว่ายังไงครับสวยไหมครับ เป็นธรรมชาติ จริงๆนะครับสำหรับพระสามองค์นี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ องค์นี้ก็คือองค์ที่ผมเพิ่ง ลงจากกล้องขยายส่งนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับดูภาพรวมแล้วก็จะเห็นได้ว่า ความเป็นธรรมชาตินะครับพระก็จะมีการโค้งงอไปทางด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ นี่คือธรรมชาติ สนิมที่เกิดจากองค์พระนะครับไม่ใช่ว่าจะเกิด ที่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับด้านข้างก็จะมีการ เกิดแล้วก็มีการงอกของสนิมเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าหากว่าท่านไหนชื่นชอบอยากจะเช่าหาไว้บูชานะครับ ก็ โทรมาที่หลังไมค์หรือว่าจะแอดไลน์มาทางเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม ได้นะครับผมแบ่งปันนะครับ ราคาก็ ค่อยตกลงแล้วก็ว่ากันนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอยากจะนิมนต์ขึ้นก่อนนะครับ พระร่วง สนิมแดงนะครับ ทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้ดีนะครับถึงความศักดิ์สิทธิ์และก็เข้มขลังขององค์พระ นับวันก็จะหายากแล้วนะครับสำหรับพระร่วงสนิมแดงนะครับถือว่าหายากเลยทีเดียว ของแท้ๆถือว่าหายากและก็ไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ สำหรับปัจจุบัน ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เก็บ มาตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีนะครับ หรือว่านานกว่านั้นนะครับผมเชื่อว่าว่าหลายๆท่านมีนะครับ แต่ ผมว่า หลายๆท่านคงจะหวงแหนนะครับ บางท่านก็จะไม่เอาออกนำมาให้เห็นง่ายๆนะครับสำหรับหลายๆท่านที่มีความรักและก็หวงแหนในองค์พระนะครับ ถ้าหากว่าคำพูดคำจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ถ้าหากว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ